ที่ว่าฝันเห็นยายบอก
ยายอยู่ในป่าอยู่นั่นแหละมองหน้าไปเห็นยายคูณนั่งอยู่
นั่งอยู่ตรงไหน
เรียกกลับบ้านเขาไม่ยอมกลับแต่ว่ามันจะเอามันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันสะกดเอาไว้หมด
นั่งอยู่ตรง นี่
คนหมู่บ้านมันจะเป็นหมู่บ้านเลยทั้งเขาเนี่ยเบิดเลย
อ่ะ เดี๋ยวนี่คือคุณลุงชื่ออะไรครับนี่
ลุงพร
ลุงพร
สมพร
ที่ว่าฝันเห็นยายบอก
ยายอยู่ในป่าอยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
ฝันเห็นยายอยู่ในป่า ฝันว่ายังไงครับฝันว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เข้าไปในหมู่บ้าน แล้วเขา พอเขาเข้าไปแล้วนะ ในหมู่บ้านนั้นเขานั่งชุมนุมกันเนี่ยเขาว่ามีคนแปลกหน้าเข้าบ้านเขา
อืม
วันนี้ลุงก็ เลยแลน เขาคุ้มจับลุง วันนี้ลุงก็เลยโดดข้ามห้องไป เขาถามว่าลุงมาอะไร ลุงมาเที่ยวป่าเขาบอกว่าไม่ใช่ลุงต้องมาตามหายายคูณ อ้าว แล้วยายคูณเป็นอะไรกับลุงลุงถึงจะต้องมาตาม บอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอก แต่ยายคูณมาอยู่กับพวกเราแล้วเขาว่านะ
อืม
แล้วยายคูณจะไปอยู่กับพวกเราได้ยังไงก็บ้านยายคูณน่ะ แกอยู่ขอนแก่นแล้วบ้านลูกบ้านผัวแกก็อยู่กับพวกเราเนี่ย แล้วเขาก็พูดว่า อ้าวถ้าไม่เชื่อก็ถามยายคูณดูสิ แล้ว มองหน้าไปเห็นยายคูณนั่งอยู่
นั่งอยู่ตรงไหน
เรียกกลับบ้านเขาไม่ยอมกลับ
นั่งอยู่ตรงไหนจำตามที่นั่งได้ไหม
นะ
นั่งอยู่ตรงไหนยายคุณ
นั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู
โอ้เอาแล้วเอาแล้วนี่แหละครับ
แต่ว่ามันจะเอามันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันสะกดเอาไว้หมด
นี่
คนเขาไม่ยอมพูด
ยายคุณไม่ยอมพูดเลยว่าอยู่ตรงไหน
เรียกกลับบ้านแล้วเขาไม่ยอม
ไม่
นั่งอยู่ท่านี้ นั่งย่อ
อืม
มองหน้าแป๊บเดียวแล้วเขาก็หันหลังกลับ
จำคร่าวๆได้ไหมเล่าฟังคร่าวๆได้ว่าเป็นก้อนหินหรือเป็นอะไร
นะ
อยู่นั่งอยู่แถวๆไหน
นั่งอยู่ไอ้เดี๋ยวจะพาไปดูที่
อืม
มันจะเป็น ทางน้ำเดินผ่านไป
เอ้าไม่ใช่หินไอ้นั่นนี่หลวงปู่ป๋าไม่ใช่ท่าน้ำมันนี่
ใช่
งั้นเราจะได้ไปจุดเดียวเลยไง
ไปจุดเดียว
เออเราไปขึ้นไป ซับน้ำมันเลย ตรงที่เรา
มันที่เราจอดรถเนี่ยแหละที่จอดรถไปหายายแล้วข้าม
อยู่แถวนั้นเอง
ข้ามคลองไป
เออ
นั่นแหละแต่ว่าเขาจะบังตาเราไว้แล้วเราจะเอาได้หรือไม่ได้นะ
เออ
ตัวเนี้ย
เออเออเออ
เขาบอกว่าเขาแรงมากเลย
ไปหาหมอไปเปิดป่า
มันต้องหาคนไปสะกดไว้เปิดให้ได้อะ
ต้องหาคนมีวิชากว่าเขาดิ
โคตรไอ้มันนี่มันแข็งแล้ว
แต่ย้ำตะผ่อนจะได้เลือดมันเละ
อืม
ไม่เคยเข้าฝันเลยนะยายคูณเนี่ยไม่เกี่ยวกันข้องอะไรเลยนะเข้า
เดี๋ยว ได้ยินข่าวว่ามีเส้นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยครับ
งานมีแต่แม่แรงไหม แรงเยอะๆนะ
มี
เรื่องไสยศาสตร์อ่ะ
เออ
นี่แต่มันทำไม่ได้เลย
ก็มีใช่ไหม
ฮะ
ถ้ำกระทุนเราก็รู้นะถ้ำกระทุนเราไปขอ
อืม
แมน
หวยได้7 ครั้งอ่ะ
เอาอีง่างจังแต่ไปสะกดืมันเลย
อ ม
โอ้อีง่างแต่โอ้
ถ้ำกระทุนน่ะที่ทำน่ะ
พูดผิด
ไม่มีใครได้หวยนะเราไปเจอคนเดียว
นี่
ได้7 ครั้ง
เจ็ดงวดติดเลย
นะ7 ครั้งปี77ไอปีอะไรปี67ปี66 67
อืม
ทำงานที่นั่น
ครับ อ่ะก็เราก็ยังมีความหวังขึ้นมาอยู่นะถึงจะไม่เจอก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคือทุกอย่างที่เราบอกกันได้เนาะ
นี่ละ ถ้า มันสงสัยอะนะ
อืม
เป็นที่สงสัยอยู่
อ่า
เราอยากรู้ว่าถ้าถอนสะกดได้ก็เจอเลย
ถอนสะกดได้ก็เจอเลย
ถอนไม่ได้
มีหมอคนไหนเก่งๆไหมล่ะ
ฮะ
มีหมอคนไหนเก่งๆไหม
ไม่รู้เลยเราก็ไม่รู้เราไม่เรื่องไสยศาสตร์อะไรเนี่ย
อืม
เขาก็ฝันแต่ยังรู้ว่าถ้าคนตายเขาต้องพูดกับเรา
โอ้ ก็ตีความหมายว่าถ้ายายคูณไม่คุยกับเราในฝันนี่แสดงว่าต้องโดนสะกดเอาไว้
โดน
อืม
แน่นอน
โดนแน่นอน เอานี่ดินี่ หมอน้อยนี่
อะไร
เราต้องหาตัวจริงไปแล้ว
ถอนสะกด
ฮะ ไม่ให้ถอนเหรอ
ช็อตรถก็บ่ได้สะกดอีกยา
สัก
เอากันนี่นี่
จุดเดียวจุดเดียวอ่ะนะครับที่สำคัญก็คือ ประเด็นสำคัญคือ แม่คูณเนี่ย ไปเข้าฝันกับพี่พร ลุงพรนี่แหละเนาะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เกี่ยวเรื่องเครือญาติเลย แต่ว่า
เดี๋ยวคนหากินด้วยกันนั่นแหละ
ลุงพรเนี่ยเป็นคนอาจจะมีของนิดนึงนะครับเกี่ยวกับไสยศาสตร์แกอาจจะ มีวิชานิดนึงแต่ว่า ยายคูณเข้าไปฝันเข้าไปเข้าฝันแกได้ แล้วประเด็นก็คือว่ายายคูณไม่คุยอะไรกับ ลุงพรเลยแต่ลุงพรก็ตีความหมายว่าน่าจะโดนสะกดนะ ก็อย่างน้อยก็เราก็
นั่งอยู่ท่านี้เนี่ย
มีโอกาส
นั่งอยู่ท่านี้ มองหน้าเราแป๊บเดียว
อย่างน้อยก็มีความหวังขึ้นมาอีกนิดนึงครับถึงจะเจอหรือไม่เจอยังไงก็เราก็ต้องพิสูจน์ให้รู้นะ
ต้องตามอ่ะ
ต้องตามให้เจอเนาะ
นั่นแหละต้องตาม
ไม่เจอวันไหนก็ต้องเจอวันหนึ่งอะแต่วันนี้อย่างน้อยๆเราก็ต้องได้เจอ สิ่งที่เราต้องการก็คือเสื้อรองเท้า สักอย่างพอเป็น หลักฐานให้เราตามต่อได้เนาะป๋าเนาะเอาป๋ามีความคิดยังไงวันนี้
ก็มีความคิดว่าอย่างนั้นแหละ
เอา <laughs> ตัดบทง่ายเนี่ย เอานะเดี๋ยวรอกันต่อไปว่าเราจะเจอ ยายคูณตามที่ ชาวบ้านฝันเห็นไหม เดี๋ยวครับเดี๋ยวก็ standby รอดีสักครู่ทีมงานก็จะมาพร้อมกันแหละ
ขอให้เจอ
ขอให้เจอครับ
เหนื่อยมากๆแล้ว
เหนื่อยมาก ขอให้เจอนะลุงเนาะ
ขอให้เจอ
ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นแล้ว